สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับเล่มที่21ตอนที่47การตัดสินใจสุดท้ายของเวกาและการเสียสละที่โลกต้องจารึกในขณะที่ห้องควบคุมลามิลิสกำลังโอ้อวดในชัยชนะของคาริสราวกับเป็นผลงานของตัวเองในอีกฟากหนึ่งณมิติที่ถูกแยกขาดการต่อสู้ที่แท้จริงกำลังจะถึงบทสรุปเช่นเดียวกันเบนิมารุได้เดินทางมาสมทบกับเดียโบและเซกิออนการปรากฏตัวของเขาคือสัญญาณว่าทุกอย่างใกล้จะจบแล้วแต่ในตอนที่ทุกคนคิดว่ากำลังจะโล่งใจเวก้าที่จนตรอกก็ได้ตะโกนลั่นว่าข้ารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ <laughs> หนวดและยางจำนวนมากบิดตัวบนพื้นแซงทำเป็นเล็งเป้าไปที่เดียโบก่อนจะพุ่งเข้าใส่เป้าหมายที่ไม่คาดคิดด้วยความเร็วสูงสุดนั่นก็คือไมฟุรุกิไมผู้คอยสนับสนุนคนอื่นอยู่เบื้องหลังไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะตกเป็นเป้าหมายเธอหันไปเผชิญหน้ากับภาพของหนวดและยางที่พุ่งเข้ามาเต็มขอบเขตของการมองเห็นด้วยความตกตะลึงแต่ทว่าหนวดและยางเหล่านั้นก็ไม่มีวันไปถึงตัวเธอได้ไร้ประโยชน์เสียงของเซกิออนกล่าวอย่างเรียบเฉยเช่นนั้นสิ้นเสียงของเซกิออนแมลงสีฟ้าใสที่งดงามราวกับแก้วเจียระไนของเซกิออนก็ปรากฏกายขึ้นพวกมันอาจจะดูเปราะบางแต่ความแข็งแกร่งนั้นเทียบไม่ติดกับของอาปิโตะเลยหนวดและยางของเวก้าถูกสกัดกั้นและฉีกกระชากเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยสนามบิดเบือนของเซกิออนก่อนจะทันได้สัมผัสตัวของไมฟุรุกิด้วยซ้ำโอ้ยฉันโดนเล็งเป้าอยู่แล้วเนี่ยไมฟุรุกิกาวเธอเพิ่งจะรู้ตัวหลังจากที่ภัยคุกคามสลายไปแล้วความหวังสุดท้ายของเวก้าที่จะกลืนกินไมฟุรุกิเพื่อชิงพลังการหลบหนีได้ถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิงแน่นอนว่านั่นคือผลจากการกระทำของเขาเองถ้าไม่เคยเชื่อใจใครแล้วใครจะมาเชื่อใจเวก้าไม่เคยเข้าใจสัจธรรมข้อนี้และตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วในที่สุดเขาก็แสดงความไม่พอใจออกมาตะโกนลั่นว่าล้อเล่นกันหรือไงไอ้ลูกหมาเอ้ยพร้อมกับคิดถึงท่าไม้ตายต้องห้ามสุดท้ายใช่แล้วเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดที่ข้าจะต้องมาตายคนเดียวงั้นก็พาทุกคนไปตายด้วยกันเลยข้าจะได้ไม่เหงาในปรโลกเวก้าคิดแบบนั้นนี่คือสิ่งที่เดียโบกังวลที่สุดเวก้าผู้โง่เขลาพอที่จะลงมือทำตามความคิดชั่ววูบโดยไม่ไตร่ตรองลางสังหรณ์ของเดียโบเป็นจริงเวก้ายิ้มอย่างบ้าคลั่งหัวเราะว่าเฮ้อข้าเข้าใจแล้วข้าต่างหากล่ะที่เป็นฝ่ายหัวเราะทีหลังฮ่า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 ข้า น่าจะทำแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว เวก้ากำลังจะระเบิดตัวเองปลดปล่อยแบคทีเรียเวทมนต์ที่ถูกเสริมพลังด้วยเซลล์ของเซเลนุสให้ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างเขตอาคมสมบูรณ์แต่เดียโบก็เตรียมการไว้แล้วเขาใช้พลังของราชันแห่งการล่อลวงอาซาเซลตัดขาดการรับรู้ของเวก้าจากโลกภายนอกในพริบตาหยุดยั้งการระเบิดตัวเองได้สำเร็จทุกคนคิดว่ามันจบแล้วแต่ว่ามันยังไม่จบครับ ฮ่าฮ่าข้าทำได้แล้วนั่นแหละคือข้า เสียงนั้นของเวกาดังมาจากมังกรมารเดียรัจฉานตนหนึ่งที่เหลือรอดอยู่ใบหน้าของมันบัดนี้คือใบหน้าของเวกาเขาใช้สุดยอดทักษะของราชันมังกรปีศาจอาซาดาฮากาที่มีพลังประมวลผลคู่ขนานย้ายความคิดของตนเองหนีออกจากการกักขังของเดียโบมาได้สำเร็จมังกรมารเดียรัจฉานที่กลายเป็นเวกาตัวใหม่จึงพุ่งเข้าหาไมอีกครั้งในจังหวะที่ไม่มีใครคาดคิดไมฟูรุกิผู้ซึ่งได้รับการคุ้มครองมาโดยตลอดกลับกระโดดออกไปขวางหน้าเวกาด้วยตัวเองเธอสังเกตเห็นความดื้อด้านของเวกาและมีลางสังหรณ์ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเธอจึงตัดสินใจที่จะสละชีพตนเองเพื่อปกป้องทุกคนข้ารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้งั้นข้าจะพาเจ้าไปเองไปยังดินแดนที่ไม่รู้จักที่ที่เจ้าจะไม่เป็นที่รำคาญของใครอีกต่อไปไมฟุรุกิกล่าวเช่นนั้นก่อนที่เวกาจะทันได้ปฏิเสธ skill เทอร่ามาเธอร์ของไมฟุรุกิก็ทำงานดุจดวงดาวส่องแสงสว่างวาบขึ้นมาและพาร่างของเธอและเวกาหายลับไปในที่สุดทิ้งไว้เพียงเสียงสุดท้ายที่ส่งผ่านความคิดถึงทุกคนว่าลาก่อนนะดีโน่ตอนท่านจริงจังท่านหล่อมากเลยละลาก่อนกราเซียท่านเป็นเหมือนพี่สาวเลยลาก่อนพี่โกะลาก่อนนะทุกคนฉันรู้ว่าพวกท่านเป็นอมตะมีชีวิตอยู่มาอย่างยาวนานและจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปในไม่ช้าก็จะลืมเรื่องราวทั้งหมดของข้าไปเองแล้วเสียงของไมฟุรุกิก็เงียบหายไปตอนนี้ไมฟุรุกิได้จากไปแล้วภัยคุกคามจบสิ้นเดียโบจัดการร่างหลักของเวก้าที่เหลืออยู่ด้วย skill จุดจบของโลก End of the World อย่างไม่ลังเลแต่ความรู้สึกของทุกคนยังคงหนักอึ้งโดยเฉพาะดีโน่ เอาละอย่างน้อยก็ส่งของขวัญให้พวกเขาสักหน่อยอย่างน้อยก็ทำให้มันเป็นท่าทางที่ยิ่งใหญ่หน่อยก็แล้วกันเบนิมารุเสนอขึ้นเช่นนั้นแผนการก็คือการโจมตีทำลายล้างเขาวงกตชั้นที่ถูกทิ้งล้างไปพร้อมกับไมและเวกาเพื่อเป็นการจุดพลุส่งวิญญาณของทั้งสองเพื่อไม่ให้เวกามีโอกาสได้ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกเป็นอันขาด เหตุผลที่พวกเขาต้องทำแบบนั้นเพราะว่าเขาวงกตทั้ง30ชั้นนี้ถูกแบคทีเรียของเวก้าปนเปื้อนซึ่งลามิลิสได้แยกเขาวงกตทั้ง30ชั้นออกมาแล้วและตอนนี้พวกเบนิมารุก็คิดจะทำลายมันภายในมิติแยกนี้นะครับผู้ปฏิบัติภารกิจทำลายล้างนี้มีเพียง4คนที่สามารถเคลื่อนไหวในมิติย่อยที่อันตรายได้ซึ่งได้แก่เบนิมารุเดียโบเซกิออนและดีโนณขอบนอกสุดของเขาวงกตซึ่งเป็นช่องว่างระหว่างมิติเวลาทั้ง4ยืนประจำตำแหน่งเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมล้อมรอบเป้าหมายโดยที่ดีโน่เป็นคนเดียวที่ไม่มีเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณที่เชื่อมต่อกับพรรคพวกแต่เขาก็มีแรงจูงใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนดีโน่ผู้ซึ่งปกติเกียรติการทำงานเป็นที่สุดบัดนี้เขาเอาจริงเอาจังแล้วปีก12ปีกของเขาเปล่งประกายดาบคู่ในมือรวมพลังไว้อย่างมหาศาล นี่คือการใช้สารศักดิ์สิทธิ์พิฆาตใบดาบแสงสีขาวและเงาสีดำพุ่งตัดกันที่ใจกลางเป้าหมายและในชั่วขณะนั้นเองพลังของอีก3คนก็ถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกันราวกับนัดแนะกันไว้เบนิมารุใช้ท่าเพลิงผ่านเล่งลุดเดียโบใช้ท่าบทเพลงส่งวิญญาณแห่งจุดจบของโลกและเซกิออนใช้ท่าพายุทำลายล้างการโจมตีประสานอันยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาได้ระเบิดขึ้นราวกับดอกไม้ไฟที่งดงามและรุนแรงที่สุดในจักรวาลเป็นการส่งท้ายแด่วีรสตรีผู้กล้าหาญและเป็นจุดจบที่แท้จริงของภัยคุกคามจากเวกาแน่นอนมาปิดท้ายมหากาพย์นี้กันด้วยบทสรุปที่ละเอียดที่สุดทั้งพลังทำลายล้างระดับจักรวาลและความปั่นป่วนสุดฮาที่ตามมานี่คือบทสรุปของทุกสิ่งอย่างแท้จริงณใจกลางของมิติย่อยที่ว่างเปล่าพลังทั้งสี่ได้ล้อมรวมกันเป็นหนึ่งเพลิงผลาญเร่งรุดของเบนิมารุที่รุนแรงและทรงพลังที่สุดบทเพลงส่งวิญญาณแห่งจุดจบของโลกของเดียโบคือสุดยอดเวทมนต์มายาที่จำลองการล่มสลายของโลกพายุมิติของเซกิออนที่วิวัฒนาการไปไกลเกินกว่าจะจินตนาการและสารศักดิ์สิทธิ์พิฆาตของดีโนที่ปลดปล่อยออกมาเป็นคนแรกพลังทั้งหมดนี้ประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบก่อให้เกิดเป็นท่าไม้ตายประสานที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์มันคือทักษะจตุรภาคีโหยหาอดีตอันแหลกสลายณจุดที่เคยเป็นซากของเขาวงกต30 ชั้นเกิดแสงออร่าไหลสีสันเบ่งบานขึ้นอย่างสวยงามมันแต่งแต้มสีสันให้มิติที่มืดมิดแต่เบื้องหลังความงามนั้นคือพลังทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่การสร้างจักรวาลมาพลังงานหายนะถูกอัดแน่นอยู่ภายในรูปทรงสี่เหลี่ยมที่สร้างขึ้นเพื่อไม่ให้มันเล็ดลอดออกไป หากท่านี้ถูกใช้บนพื้นโลก ดาวเคราะห์จะหายวับไปทันที ระบบสุริยะจะถูกกลืนกิน มันคือพลังทำลายล้างที่เหนือกว่าพลังของเวลกินอย่างสิ้นเชิง ข้าคิดว่ามันอันตรายเกินไปที่จะลองลงมือทำแบบปัจจุบันทันด่วนแบบนี้ ดีโน่กล่าวในภายหลังด้วยความหวาดกลัวอย่างแท้จริงเช่นนั้น และนี่คือช่วงเวลาที่ตำนานบทใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น กลับมาที่ห้องควบคุม ทุกคนที่ได้เห็นภาพนั้น ต่างก็เงียบกริบ พายุทำลายล้างที่บ้าคลั่งไม่มีท่าทีว่าจะสงบลง โชคดีที่มันเกิดขึ้นในมิติย่อย ไม่อย่างนั้นเขาวงกตของลามิลิส คงแหลกไม่เหลือซาก ข้าจะเดือดร้อนไหมล่ะเนี่ย ลามิลิสกล่าวออกมา เธอเผยความรู้สึกที่แท้จริงด้วยเสียงสั่นเครือ ท่ามกลางความเงียบสงัดนั้น เดียโบ เบนิมารุ และเซกิออนก็กลับเข้ามาในห้องควบคุม พร้อมกับพูดคุยกันอย่างมีความสุข แหม มันเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากเลยนะขอรับ เดียโบกล่าว เบนิมารุก็พูดเสริมว่าใช่แล้วล่ะครับ ร่างกายข้ากรีดร้อง แต่เมื่อถึงเวลาต้องทำ ข้ากลับรู้สึกเปี่ยมไปด้วยพลังมากกว่าที่เคยเป็นมา เบนิมารุพูดเช่นนั้น เซกิออนก็เห็นด้วย โดยบอกว่าการทดสอบขีดจำกัดของพละกำลังตนเอง เป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากยิ่งความวิตกกังวลของลามิลิสแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธทันที เธอโผบินไปทั่วห้องและประกาศว่าห้ามเด็ดขาด ห้ามไม่ให้พวกเขาทำอะไรบ้าๆแบบนี้อีกเด็ดขาด และท่ามกลางความโกลาหลนั้น ดีโน่ที่เหนื่อยจนแทบสลบ ก็ได้ทิ้งตัวลงบนโซฟาอย่างหมดสภาพ ชูนะได้นำชาและขนมมาเสิร์ฟให้เขาด้วยรอยยิ้ม ดีโน่จึงรู้สึกว่าความเหนื่อยยากทั้งหมดนี้คุ้มค่าแล้ว และนอนแผ่ล้าอย่างสบายใจเฮ้ ทำไมเจ้าถึงได้ผ่อนคลายขนาดนั้น เบนิมารุถามอย่างหงุดหงิด หา ก็หลังจากการต่อสู้แล้ว พวกเราก็ไม่มีที่อื่นให้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ดีโน่ตอบกลับอย่างหน้าตาเฉย ราวกับเป็นเรื่องปกติเช่นนั้น ความไร้ยางอายของดีโน่ทำให้เบนิมารุแทบคลั่ง แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ พิโกะ กราเซีย เริ่มเปิดศึกแย่งชิงเค้กชิ้นสุดท้ายที่ชูนะเตรียมไว้ให้ในทันทีนี่ อร่อยมากเลย อีกชิ้นนะ ฉันขออีกชิ้นนะ ฮะ เจ้าพูดอะไรของเจ้า ข้าเล็งเอาไว้แล้วนะ ทั้งสองเริ่มทะเลาะกันเช่นนั้น และแล้วผู้ก่อเรื่องอย่างดีโน่ก็กระโดดเข้ามาร่วมวง ไม่ใช่มาห้ามเพื่อนนะ แต่เข้ามาเพื่อแย่งชิงเค้กชิ้นสุดท้ายร่วมกับพวกเธอตั้งหาก เฮ้ย นั่นมันไม่ใช่ของเหลือนะ มันเป็นของข้า มิตรภาพนั้นช่างไร้พลังเมื่ออยู่ต่อหน้าเค้กจริงๆในที่สุดเบนิมารุก็เป็นฝ่ายยอมแพ้เขาถอนหายใจและขอให้ชูนะเตรียมเค้กมาให้เพิ่มการต่อสู้จบลงเมื่อเค้กชุดใหม่มาถึงและหลังจากกินจนพอใจดีโน่และพรรคพวกก็ตกลงที่จะเข้าร่วมกับกองบัญชาการของเบนิมารุพวกเขาตระหนักได้ว่าการขัดขืนพี่ชายของผู้กุมอำนาจด้านอาหารนั้นเป็นความคิดที่โง่เขลาที่สุดในโลกไหนๆผู้ที่ควบคุมห้องครัวก็คือผู้ที่แข็งแกร่งและด้วยเหตุนี้พันธมิตรชั่วคราวจึงได้ถูกก่อตั้งขึ้นนั่นเองแม้ภายนอกจะดูเหมือนซื้อด้วยของกินแต่ลึกๆในใจของดีโน่เขากำลังคิดถึงเรื่องอื่นเขาคิดถึงไมฟุรุกิเขาไม่พอใจกับสถานการณ์นี้ที่ไม่สามารถตอบแทนบุญคุณของเธอที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้การร่วมมือกับเบนิมารุจึงเป็นหนทางเดียวที่จะทำอะไรสักอย่างได้นั่นเองเมื่อไมฟุรุกิกลับมาพวกเราควรจะเลี้ยงเค้กนี่ให้เธอนะดีโน่คิดแบบนั้นและการกระทำเช่นนั้นเขาจำเป็นต้องรักษาสันติภาพของโลกนี้เอาไว้แม้จะไม่ได้อยากทำงานเลยจริงๆแต่เพื่อความหวังเล็กๆที่จะได้พบกับเพื่อนร่วมงานผู้จริงจังของเขาอีกครั้งจอมมารผู้ขี้เกียจที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ได้ตัดสินใจที่จะลุกขึ้นสู้แต่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวก็พอนะแล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วตอนที่47หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย